ท่านไหนที่ไปเดินสำเพ็งบ่อยๆ จะเห็นร้านนี้นะคะ เป็นบะจ่างนะคะ เป็นบะจ่างรถเข็นนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าเดียวในตลาดสำเพ็งนะคะ นี่เลยนะคะ บะจ่างลังไม้นะคะ อร่อยขายดีนะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเยาวราชนะคะ
พอเห็นพี่ขายตลอดเลย นี่เลย อืม เอาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขอถ่ายตรงนี้ก่อนนะ บะจ่างเจ้าเก่า นี่เลย เอาตังไปไหนละ <laughs> โอเค เห็นขายมานานแล้ว ขายกี่ปีแล้วพี่เนี่ย
สี่สิบกว่าปีแล้ว
สี่สิบกว่าปีตั้งแต่รุ่นแม่ป่ะ
ใช่
โอ้โห แต่เราต้องเสียค่าที่ไหมพี่
อ่ะ
เสียค่าที่ไหมหรือเสียเทศกิจใช่ไหมหรือว่า
เสีย เสียเสียหลายอย่าง
อ๋อ <laughs> ค่าที่จะบางทีจอดเขาว่านั่นนะ นี่เลยนะ
ไม่เสียอยู่ไม่ได้หรอก
เออ
ที่ตรงนี้เป็นทำเลเงินทำเลทอง
ไม่เสีย ใช่ ไม่เสียอยู่ไม่ได้ นี่เลยนะคะ ร้านบะจ่าง
เจ๊เกียง
เจ๊เกียงนะคะ นี่เลยนะคะ ใครสนใจมาได้นะคะ พี่เขาจะอยู่ตรงนี้ประจำใช่ไหม เขาเรียกอะไรพี่ แถวคิคุย่า
ย่า
คิคุย่าสำเพ็ง
สำเพ็งที่เกียง
สำเพ็งนะคะ นี่เลยนะคะ ใส่ถังไม้แบบนี้นะคะ
นี่
มาอุดหนุนพี่เขาได้นะคะ
มีเจ้าเดียวในนี้นะ
เจ้าเดียวนี้นี่ ใช่จริงด้วย เจ้าเดียวพี่ เออ นี่เลย เป็นกล่องแบบนี้ก็กล่องละสี่สิบบาทเนาะ
เป็นไก่นะคะที่ร้าน
นี่ เป็นไก่นะ บะจ่างไก่ อืม ส่วนใหญ่เราจะเห็นแบบนี้กันแต่ของพี่เขาใส่กล่อง
ค่ะอันนั้นมันเป็นลำนาน
มัดใบ เขาเรียกใบอะไรพี่ ใบจะ
ใช้ไผ่
ใบไผ่ใช่ไหม แบบนี้ก็ได้ หรือใส่กล่องแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่เลยนะคะ มาได้นะคะ โอเค